ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแค เดี๋ยวเรามาดูครับว่าซีคอนบางแคเป็นยังไงมา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับมา ดีมากฮะซีคอนบางแค จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นบนสุดของซีคอนบางแค แม้ไม่บนสุดดิ มันขึ้นได้อีกถูกไหมอ๋อ ข้างบนเป็นโซน โซนโรงเรียนกับฟิตเนส อาหารมีเยอะมากมายเต็มไปหมดเลย อ๋อ นี่คือ food court หลักของที่นี่เลยป่ะ ยัง อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมหมากนวดงัวอ๋อ ร้านดุกกี้ครับผม ร้านที่ตีตลาดวัยรุ่นครับผม โอ้คนก็ไม่เยอะนะฮะเวลานี้ ตอนนี้ประมาณสี่โมงนิดๆครับผมอันนี้โออิชิบุฟเฟ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินแค่นี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็น Western Gourmet ครับผม cash card โอเค บ๊ายบาย